สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง AOMSINCN นะคะ
วันนี้เป็นวันที่ฉันดีใจมากๆที่จะได้เจอน้องๆ BABYMONSTER ครั้งแรกในชีวิตหลังจากที่น้องๆได้เดบิวต์มานะคะ ดีใจมากๆ
ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงจะ 11 โมงแล้วก็เพิ่งแต่งหน้าทำผมเสร็จนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งเองนะคะ จ้างช่างมาล้วนๆเลยนะ สาเหตุที่จ้างช่างมาวันนี้ก็เพราะว่าเราได้ถ่าย photo group กับ BABYMONSTER นะคะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รับสิทธิ์นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ ลองไปเช็คว่ามีเลขที่นั่งของเราไหม ปรากฏว่ามีนะคะทุกคน ก็คือมันเฉียดฉิวมากๆ
ฉันคือหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้ถ่ายรูปกับ BABYMONSTER นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในชุดนอนอยู่นะคะ แล้วก็จะขอตัวไปกินข้าว แล้วก็แต่งตัว แล้วก็เดี๋ยวจะไปพารากอนฮอลล์กันนะคะ ไปเลย
One eternity later.
ตอนนี้เราถึงพารากอนแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปที่ฮอลล์แล้วก็จะไปเอาบัตร VIP เนาะ จะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามากับเพื่อนใหม่ด้วย เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกในงานนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับเพื่อนใหม่กันนะคะ
เดี๋ยวลูกค้าไปลงทะเบียนรับ wristband ของ group photo ด้านนี้ก่อนนะคะ มาอย่าง
Group photo นะคะ นี้เป็น group photo นะคะ เดี๋ยวหนูอยู่คอนเสิร์ตจะจบแล้วค่อยเขาจะเริ่ม benefit hi bye ก่อน แล้วก็มาเป็น group photo เนาะ แล้วก็หนูถ่ายรูปอันนี้ด้วยนะคะ มันเป็นสแกนลิงก์เพื่อรับรูป 3-5 วันนะคะ
แต่งด้วยได้ไหม
และนี่ก็คือเพื่อนใหม่ของเรานะคะ ชื่อน้องดีมนะคะ น่ารักมากๆตัวเล็กเวอร์ น้องอยู่ VIP 1 นะคะ แล้วก็ได้ทรายโปสเตอร์ด้วยได้ลูกะปะ น่ารักมากๆ อ๋ออาสา อาสาโอเคขอโทษตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างไปหาถ่ายรูปกับป้ายบิลบอร์ดนะคะบิลบอร์ด ไปหาถ่ายรูปกับป้ายนั่นแหละ แล้วก็ไปหาของกินไปหาน้ำดื่มด้วยนะคะ การถ่ายรูปทำคอนเทนต์แต่ละอย่างก็คือใช้เวลานานเวอร์ กว่าจะได้รูปหรือว่าวิดีโอที่ถูกใจนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนเราของเราเนี่ย ถ่ายรูปเก่งมาก ถ่ายวิดีโอสวยมาก คนเยอะมากๆรอถ่ายรูปกับ backdrop นะคะทุกคน
2,000 years later.
ตอนนี้ก็กำลังต่อแถวซื้อ merch โซน VIP นะคะ จะมาซื้อข้างบน คนเยอะมากทุกคน
นี่คือเสื้อที่เราอยากได้นะคะ สีดำถ้าสีดำหมดก็สีขาว แต่ว่าของที่ขายเขาเริ่มทยอยหมดทีละชิ้นสองชิ้นแล้วนะคะทุกคน เนี่ยไอ้พวงกุญแจสีแดงที่เราอยากได้ก็หมดไปแล้วเสียดายมาก ความหวังของฉันก็คือเสื้อนะคะ ฉันอยากได้เสื้อมากๆแก ขอให้อย่าโซเอานะเด้อ
เอาเสื้อสีดำไซส์ M เฮ้ยไซส์ L แล้วก็ keyring อายอน สี่ตัวเลยค่ะ
keyring อายอนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นดำ L หนึ่งตัว
ค่ะ ได้มาแล้วจ้า ยังไม่หมดนะ เราได้มาเป็นเสื้อสีดำหนึ่งตัว แล้วก็ keyring อีกหนึ่งอัน แกตอนแรกเราจะพูดชิกิต้าเราไปพูดอายอน แต่ไม่เป็นไรเราได้อายอนมาเหนือเมนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเขียนการ์ดกัน ไม่รู้ว่ากระดาษจะหมดก่อนหรือเปล่านะ แต่ขออย่าให้หมดนะแก และนี่จะเป็นใบที่เขาจะให้เราเขียนถึงสาวๆนะคะ แล้วเขาก็จะจับบนเวทีว่าใครจะได้เป็น lucky fan นะ ตอนนี้ยังคิดไม่ได้ว่าจะเขียนอะไรดี เข้ามาข้างในแล้ว จะบอกแกมันใกล้มาก นี่คือเวที นี่คือหน้าฉัน ใกล้มาก
ขอท่าเลิศๆสามท่าค่ะ
เอาเลยดี
Shake hand.
Shake hand.
One, two.
Three ปรบมือให้ด้วย ถ้าต้องติดเกาะที่อันตราย จะเลือก member คนไหนแค่คนเดียวไปช่วยสู้ฮะ คนเดียวเท่านั้น ใคร อุ๊ย อุ๊ย
같이 가볼까?
ไปด้วยกันไหม
그럼 저는 키타랑 갈게요. 키타가 막 무서운 거 막 해줄 거예요.
ก็คืองั้นไปกับชิกิต้าละกัน ถ้าสมมติว่ามีช่วงไหนที่รู้สึกกลัวเดี๋ยวชิกิต้าก็จะสู้ให้
ให้กับแฟนๆ เมื่อจับ Lucky Draw แล้วนะฮะ ก็รอที่จะมาประกาศทีละคนนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นผู้ที่จะมา Lucky Draw คนแรกคือคุณรามิครับ เชิญฮะ
ค่ะ รามิ
อุ้ยโอเค ต่อไปนี้ใครจะจับต้องหัวเราะก่อน จับฮะ
จบไปแล้วกับงานแฟนมิทติ้งของ Baby Monster นะคะ
ก่อนอื่นเลยเราจะมาเล่าความรู้สึกหลังถ่าย photo group ของ Baby Monster นะคะ ก็คือเป็น moment ที่
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นหน้าทั้ง 7 คนแบบใกล้ชิดแบบระยะเผาขนเลยอะ
ตัวติดกันเลยนะ คือเราไม่แน่ใจว่าข้างหลังเราเป็นรามิหรืออาสะไม่ใช่อาสะลูกะรามิกับลูกะ อันนี้เดานะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ลึกๆอะอยากถ่ายกับอายอนแต่อายอนอยู่ริม เราได้อยู่ตรงกลางก็ไม่เป็นไรก็ได้ถ่ายกับใครก็ได้ขอให้ได้ถ่าย
เขาถ่ายแค่2ช็อต2ช็อตเท่านั้นนะทุกคนแค่2ช็อตก็คือเขารีบ1กรุ๊ปจะมี10คนนะคะ เป็นกรุ๊ปไปเนาะเราซื้อมา2อย่างด้วยกัน2อย่างถ้วน เพราะว่าสินค้าทยอยโซเอาไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวก็คืออยากได้ไอ้พวงกุญแจ Baby Monster ที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะแต่ว่ามันโซเอาอะเสียดายมากๆ แล้วก็เลยได้เสื้อกับ keyring อันนี้มาแทนนะคะ เสื้อก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะทุกคน
ว้าว
เขียนว่า Baby Monster สีดำเราสั่งไซส์ L มานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ครั้งหนึ่งฉันเคยไปแฟนมีต Baby Monster นะคะ น้องๆ น่ารักมากๆ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะมาแกะกัน อ๋อเสื้อตัวละ1,400อันนี้ประมาณ550มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเราเลือกเป็นอายอนมานะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีรูปอายอนอยู่ตรงนี้นะ อุ๊ย ได้มา3อัน รูปอายอนน่ารักมากๆแก นี้แล้วเราก็เอารูปอายอนเข้าไป เข้าล็อกแล้วแบบนี้แล้วก็จะปิดลงมาฟึบ พังพัง ฟึบนี่แล้วก็จะได้พวงกุญแจเอาไว้ห้อยกระเป๋า Baby Monster และเมนอายอนนะคะ ขอสารภาพว่าตอนแรกฉันเมนชิกิต้าใช่ไหมก่อนไปแฟนมีตคือฉันปักโพว่าฉันเมนชิกิต้าเพราะน่ารักสดใสร่าเริงฉันชอบคนแบบนั้นแต่พอเข้าไปดูจริงๆเห็นตาเนื้อฉันชอบฉันโดนอายอนฉันโดนเด็กผู้หญิงคนนี้ตกนะคะทุกคน
ตัวจริงอายอนอะ เป็นคนที่ขี้อายมากๆขี้เขินมากๆจะไม่ค่อยพูดอะไรแต่ว่าเวลาแสดงโชว์อะนางใส่สุดใส่เต็มนะแบบว่า energy ในการเต้นอะพลังคือล้นมาก
อ๋อลืมมีอีกอันนึง อยู่ไหนสำหรับ VIP ตาดา photocard นะคะ VIP เท่านั้นที่จะได้เป็น photocard ครบเลยครบ7 member มาดูกันว่ารูปจะเป็นยังไงเนาะคนแรกค่ะรามิอาสะ อายอน รักเขาฉันรักน้องคนนี้มากๆเลย โรร่านะคะ น้องแพรพาริตาค่ะกะนะคะแรปเปอร์สาวโหดอีกคนนึงนะคะต่อไปคนสุดท้ายเจแคนนะคะเจแคนน้องแคนนี่นะคะมักเน่ของเราน้องแคนนี่สวยมากๆแต่ละคน อ๋อ VIP จะขาดไปไม่ได้ก็คือนี่ค่ะป้ายห้อย VIP นะคะ Baby Monster สายจะเป็นแบบนี้ถอดให้ดูลืมจะเป็นแบบนี้นะคะสีขาว จะเป็นแบบนี้นะคะป้ายห้อยสีขาวสโลแกนพับ มันพับหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรใครเก่งเกาหลีได้โปรดพิมพ์ให้ฉันรู้ ด้วยนะคะว่ามันอ่านว่าอะไรแต่ว่าข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้
ก็มีแค่นี้นะคะกับการไปงานแฟนมิทติ้งของ Baby Monster ที่ผ่านมานะคะจะบอกว่ามีความสุขแล้วก็
รักน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะไว้ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ